นี่คืออุปกรณ์หนึ่งเขาสิครับ อันนี้เขาเรียกชื่ออะไรครับนี่ เขาเรียกชื่ออะไร นี่ครับ ครับ
กระบะนึ่งข้าว
กระบะนึ่งข้าว
อ่า
ผมไม่เคยเห็น <laughs> ผมเคยเห็นแต่เขาใช้ไอ้กระทะบัว
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องคนอีสาน YouTube สิพาพ่อแม่พี่น้องมาชมวิถีชีวิตของคนอีสานในภาคใต้จังหวัดระนองครับ คลิปนี้เป็นคลิปในงานแต่งของหลานชายนะครับ ซึ่ง เพิ่นก็มีการเลี้ยงเลี้ยงแขกทางฝ่ายชายตอนแลง ซึ่งก็มีการ ตอนนี้เพิ่นกำลังนึ่งข้าวนะครับ ซึ่งตามคลิปนี้เพิ่นเอิ้นว่ากะบะนึ่งข้าวนะครับ ซึ่งสำหรับผมเนี่ยก็เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรก ปกติในการนึ่งข้าวแถวๆบ้านที่ผมเคยเห็นก็คือเขาสินึ่งด้วย กะทะใบบัวนะครับ แต่อันนี้เพิ่นก็มีกะบะนึ่งข้าวที่ ที่ ที่มีลักษณะเป็นชั้นเป็นชั้นนะครับ เป็นชั้นสูง สามารถใส่กะบะได้ทั้งหมดห้าชั้น ซึ่งตามภาพนี้เพิ่น กำลังล้างข้าวนะ กำลังทำความสะอาดนะครับ เชื้อเพลิงเพิ่นหลักๆ เชื้อเพลิงหลักๆก็คือเพิ่นใส่แก๊สนะครับ แต่การหุงข้าวด้วยกะบะไอ้กะทะใบบัวนั้นเชื้อเพลิงก็เป็นก้านพร้าวนะครับ เป็นก้านพร้าวแห้ง หรือว่าอาจจะเป็นไม้ไผ่นะครับ อันนี้เพิ่นก็ใส่แก๊สเพราะว่าต้อง เพราะว่าต้องใส่ความร้อนสูงนะครับ โดย โดยความที่ว่า กะบะหุงข้าวนี่เพิ่นมีหลายชั้นนะครับ ซึ่งมันแตกต่างจาก กะทะใบบัวที่หุงข้าวด้วยกระทะโดยตรง แต่อันนี้เป็นเป็นการนึ่งนะครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังเอาขึ้นแล้วนะครับ เป็นกะบะ นึ่งข้าวเป็นชั้นเป็นชั้นนะครับ ค่อนข้างสินึ่งได้หลายกว่ากะทะใบบัวนะครับ เพิ่นใส่ข้าวหลายนะครับ เพิ่นก็สามารถนึ่งได้สูงสุดคือห้าชั้นนะครับห้ากะบะ แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นสินึ่งเทื่อละสามกะบะนะครับ เพื่อว่าให้ข้าว เอ่อสุกได้สม่ำเสมอ คันใช้ห้าชั้นนี่อาจสิ ย้าน ย้านข้าวสุกบ่สม่ำเสมอนะครับ ซึ่งก็เป็น เพื่อนๆฝูงๆ เพื่อนๆฝูงๆของไอ้ ของน้องเขยและของน้องสาวนะครับ เพิ่นก็มาซอยงานก็เป็นเพื่อนบ้านกันนะครับเพิ่นเพิ่นก็มาซอยงานกัน ซอยจัดนั่นจัดนี่จัดโต๊ะจัดโต๊ะ แม่บ้านก็ทำกับข้าว พ่อบ้านก็ซอยจัดเต็นท์ แล้วก็ซอยหุงข้าวตามที่ถนัดนะครับตาม ตอนนี้เพิ่นก็เอาขึ้นแล้วทั้งหมดสามชั้นนะครับ ก็หลังจากนั้นเพิ่นก็สิมีแนวครอบ ก็ ตามภาพที่เห็นนะครับที่ ที่เพิ่นห้อยไว้เป็นแนวครอบนะครับ ค่อนข้างสูงนะครับแนวครอบนี่ ซึ่งก็เป็น ซึ่งเป็นเรื่องแปลกใหม่สำหรับผมนะครับแต่คนอื่นอาจสิบ่อาจสิเคยเห็นมาแล้วก็ได้นะครับ หรือว่าไผอาจสิบ่เคยเห็นก็ก็รับก็รับชมไว้ เป็น เป็นประสบการณ์ ก็หลังจากนั้นเพิ่นก็สิเอาผ้าที่จมน้ำไว้จักหน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็มา มาวางอ้อมๆปิดด้านข้างนะครับ เพื่อป้องกันบ่ให้ ความความร้อน บ่ให้อายน้ำ ออกทางด้านข้างนะครับ เพราะว่าต้องการให้ความร้อนถูกเก็บไว้ด้านในให้หลายที่สุดนะครับ ก็หลังจากที่จัดกระทะจัดความเรียบร้อย คราวนี้เพิ่นก็สิ จุดแก๊สนะครับ ก็ ก็จะเป็นขั้นตอน เริ่มต้น นึ่งข้าว นะครับ ก็หลังจากที่เพิ่นนึ่งแล้วเพิ่นก็ยกขึ้นนะครับประมาณสี่สิบกว่านาทีเพิ่นก็ยกขึ้นนะครับ เพิ่นยกขึ้นเพื่อ ก็เพื่อซิมเบิ่งนะครับเพื่อแตะๆเบิ่งว่าไอ้ มีความพร้อมยัง หลังจากที่เพิ่นนึ่งต่ออีกจักสักพักหนึ่งเพิ่นก็ยกขึ้นคราวนี้ก็ใส่ก็ใส่ได้เลยนะครับเป็นการถอดฝาฝาครอบออกนะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นก็ค่อยๆเอาออก จากสัน ซึ่งก็ เอาออกค่อนข้างจะทุลักทุเลนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นอุปกรณ์ที่ อาจจะนะ ซึ่งมันค่อนข้างจะร้อนนะครับ ก็ต้องใส่ผ้านี่แหละผ้าจับ แต่ว่าการนึ่งแต่ละครั้งนี่ค่อนข้างได้ค่อนข้างได้หลายนะครับ เพราะบ้านที่เพิ่นทำหน้าที่นึ่งข้าวเพิ่นว่านึ่งแค่สาม สามกะบะนึ่งก็พอเพิ่นว่านะครับ หลังจากนั้นเพิ่นก็ยกไปให้แม่บ้านนะครับ นี่คือ กะบะหุงข้าวนะครับ นี่ ตามที่ภาพที่ท่านเห็น การจัดงาน ใหญ่ๆนี่ สามารถใส่กะบะนึ่งข้าวแบบนี้ได้เลยนะครับ คือนึ่งเทื่อเดียวนี่รับรองว่า รับรองว่าเลี้ยงแขก ได้บ่ขาด หลังจากนั้นเพิ่นก็เอามาให้แม่บ้านนี่แหละ แม่บ้านกำลังห่อ นะครับ ช่วยกันแพ็คใส่ถุงสำหรับเตรียมงาน